มาต่อ อี พี สาม เพื่อจัดการตึมเกิน อืมเต็มเต็ม เพื่อนเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญข้างหลังอะหรือไม่ก็เก็บเหรียญที่ศัตรูอะ หาเหรียญก่อน เฮ้ยละเพื่อนข้างหลังอะมันมีเหรียญอยู่อะ ข้างหลังมันมีเหรียญอยู่ไอ้ตรงนั้นอะหลังบ้านนั่นอะ นั่นแหละ นี่ก็เก็บได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังบ้านนะมันจะได้หกร้อยจะได้ชุบเราจะได้ชุบใครก็ได้ตอนนี้ต้องชุบหาเพื่อนมาช่วยก่อน กระตุกมากมึง ตุกเกินไป หลังบ้านเนี่ยเพื่อนตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีเหรียญอยู่อะเพื่อนน่ะน่ะ มึงกระตุกอีกทีนะตบนะ อืม โอเค กลับมาใส่กิ้งแล้ว
โคตรเลย
เรามีไรหยุดดูเราเราเรามีไรหยุดดู เรามีไรหยุดดูเราเราเรามีไรหยุดดู งงนะ เพื่อน เธอเห็นกู กู โอ้ อืม ตัว อืม ช่วยเพื่อน อืม โอ้โห โอ้ยที่สองหรือที่สามไม่ได้ ฮะ ผม ลูกที่สองแล้วหรือ เดินทาง มันได้หรือเปล่า เราจะมาด้วยกัน จุดนี้ เดินทางที่แสนไกลเธอยังจำมันได้ หรือเปล่า เราเดินผ่านกันมาด้วยกัน เป็นเป็นเช่นนี้ จะเป็นแค่แค่ แค่ที่เจ๊ เส้นทาง ที่แสนไกล ที่แสนไกล เธอยังจำมันได้หรือเปล่า เธอก็ตอกเข้าไปตอกเข้าไปเลย เส้นทางที่แสนไกลเธอก็ยังจำคำได้หรือเปล่า เรายังจำคำได้หรือเปล่า ที่จะบ้า เป็น ที่แสนไกล มีคนที่ได้หรือเปล่า แค่เวลหก เรื่องสองหก สองพันสี่ หนึ่ง ผมขอแทนนั่นแหละ แดน ไฟเออร์ ดินแดนของไฟเออร์ แดนของไฟเออร์ โอเค ดินแดนของไฟเออร์ดิ ลองดูลองดู เดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อแคน ดินแดนของไฟเออร์ ดินแดน เยอะ เออเออนี่เยอะดินแดนของไฟ ดินแดนของไฟฟอ ไอไฟ ไฟ แปดเก้า เฮ้ยที่อะไรเนี่ย แปดเก้าแปด เฮ้ยดินแดนของไฟเออร์เอาดิ เอาดิ แทนผมดินแดนของฟ้าดินแดนของไฟมาดิดินแดนของไฟ ผมมาอยู่แคนตัวเองเฉย กูมีแคนแล้ววะ ดินแดนของไฟ มีเข้าแคนถูแล้วเลย ดินแดนของไฟเออร์ ไฟเออร์ ดินแดนของไฟเออร์ใครจะเข้าเข้าได้เลยบอกเลย เธอเตะเข้าแขน ดินแดนของไฟเออร์ เดินผ่านไปด้วยกันเตะ รู้ดีสักวัน ต่อไป รู้ดีสักวัน ไอดีแคลน แดนของไฟเออร์เป็นไง ผมคือดินแดนของไฟเออร์เป็นไง ดินแดนของไฟเออร์ ดินแดนของไฟ ดินแดนของไฟเออร์โอ้ สร้างแคน ดินแดนของไฟเออร์ เอ้ยไม่ใช่ดินแดนของไฟกูจะจำผิดอยู่แล้วเนี่ยดินแดนของไฟ ไฟ ไฟเออร์ ดินแดนของไฟ ไฟเออร์ ดินแดนของไฟ ฮ่า งอเนี่ย แบบไม่มีใครอยู่ในแคนผมเลย ดินแดนของไฟ โอ้โห โคตรถึงโคตรจ้าบอะ รับแบบรับทุกแรงรับทุกเลเวลอะ บอกเลยอะดินแดนของไฟเออร์ ดินแดนของไฟอะ ก็คือรับทุกคนนะครับ แบบรับทุกคน รับทุกคนนะครับ เฮ้ยเลเวลเอาสักประมาณ ยี่สิบพอ ไดมอนด์ แพลตินัมพอ เอา แพลตินัมเหมือนกันโอเคเท่านี้แหละ จบ โอเค เป็นไง ดินแดนของไฟ ที่แดนของไฟอะ เดี๋ยวผมจะเปิดเวล เริ่มต้นอะไรพวกนี้ จะเข้าก็เข้าได้อะ จะเข้าก็เข้าได้เลยตอนนี้ ดีจะไฟ โอ้ ไฟที่ไม่มีวันสิ้นสุด ดินแดนของไฟ เปิดละสินะ ดินแดนแห่งไฟ ดินแดนของไฟเป็นไง โคตรจ้าบอะ จ้าบของแท้จ้าบของแท้จ้าบตัว ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหรือจ้าบของแท้จ้าบของแท้ ดินแดนของไฟอะ ไฟ แคนต้า ไฟแคนกู โอ้โห